สวัสดีค่ะ พี่หมอเอนางฟ้าพยากรณ์หรือพี่หมอเอโชคชัยสี่ ประวัติพี่หมอเอนะคะ เช็คดวงไพ่ยิปซีมาค่ะ ตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี จนถึงณปัจจุบันยังเช็คดวงอยู่นะคะ ให้กับลูกดวงและลูกศิษย์ทุกคน ตอนนี้อายุ ห้าสิบสอง ปีค่ะ แม่นที่สุดนะคะ ปัวปังที่สุดคือเรื่องของความรัก แม่นแน่นอนค่ะ และเรื่องของกิจการงานว่านักกษัตริย์ไหนเหมาะกับทำงานอะไรประเภทไหน แล้วก็ดูดวงเรื่องของการงานว่าจะถูกโยกย้ายไหม จะหางานใหม่ไหม จะได้งานไหมที่ไปสัมภาษณ์มาที่ไปสมัครมา จะเรียกสัมภาษณ์รอบหนึ่งรอบสองจะผ่านไหม แนะนำนะคะ พี่หมอเอนางฟ้าพยากรณ์ เช็คดวงให้ทุกคนค่ะ โดยตรงไปตรงมาไม่เฟก <coughs> และไม่โกหกนะคะ ไพ่ยิปซีอะ ไม่โกหก พี่หมอก็ไม่โกหก เช็คดวงได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พี่หมอมีช่อง YouTube ค่ะ ชื่อช่องว่า ดูดวงดีๆ ไพ่ยิปซีกับพี่หมอเอ โชคชัยสี่ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ หนึ่ง ห้า สาม เก้า ห้า โทรนัดวันเวลาที่จะเข้ามานะคะ เอ่อ ไม่ได้หยุดนะคะ <coughs> ดูดวงทุกวันเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือโทรนัดได้นะคะ จะเป็นวิดีโอคอลหรือจะมาที่บ้านก็ได้นะคะ ยินดีเปิดดวงให้คนหนึ่งหนึ่งชั่วโมงเลยค่ะ ค่าครูที่บ้าน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ อันนี้พี่หมอก็อยากจะแนะนำคนที่ไม่เคยเช็คดวงกับพี่ คุณ ติดตามและ โทรนัดพี่หมอได้ ความรัก การงาน ธุรกิจ การเงินสุขภาพ ที่นี่แม่นที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวก่อนจะไปลืม <laughs> ขอโทษค่ะ เดี๋ยวขอจับไพ่สามใบ สำหรับในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ว่าเดือนนี้เป็นยังไงนะคะ เดือนนี้นะคะ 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 เครียดสิบคทา แบกรับปัญหาเหนื่อยหนักกันแทบจะทุกคนเลยนะคะ งานยุ่ง ภาระนี่คือการแบกรับปัญหาเรื่องงานและภาระ เป็นดวงที่มีแต่เงินออก เงินเดือนออกก็เหมือนไม่ออก นี่เงินออก ไพ่ Queen of Wands เงินออก ไพ่สิบคทาเหนื่อยเครียด ไพ่ Queen of Wands เงินออก ใช้เงินร้อยแต่เข้าห้าสิบบาท ติดลบ ส่วนใบนี้นี่ไงข่าวดี ทุกคนค่ะ ทุกคนเลยเนาะ รอให้เข้าราศี มิถุนก่อน เพราะราศีมิถุนกำลังดวงเฮงดวงปัง เดี๋ยวสิ่งร้ายๆจะกลับกลายเป็นดีค่ะ ไพ่หกดาบ แปลว่าสิ่งร้ายๆจะกลับกลายเป็นดี เดี๋ยว สิบหก มิถุนายนนี้จะเข้าราศีมิถุนนะคะ อดใจรอนิดนึง ทุกอย่างเริ่มคลี่คลาย พี่หมอเดี๋ยวมาต่อ อี พี สี่ อี พี ห้า ต่อกันเลยนะคะ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วย อายุวันโนสุขังพลังมีสตังค์เยอะๆนะคะ คนที่กดไลค์กดแชร์คืนนี้พี่หมอจะสวดมนต์ให้ทุกคนนะคะ